อาจารย์คะอันดับแรกเดี๋ยวขอให้แนะนำก่อนว่า BM นะคะประกอบธุรกิจอะไรยังไงบ้างคะ
ครับบางกอกชีทเม็ททัลจำกัดมหาชนของเรานะครับเป็นบริษัทจดทะเบียนมาก็นี่ยังปีที่เจ็ดแล้วนะครับ
ค่ะ ค่ะ
เราเป็นบริษัทผลิตเกี่ยวอุปกรณ์งานโลหะแปรรูปที่ใช้กับงานระบบไฟฟ้านะครับ จากจุดเริ่มต้นแล้วจากนั้นมาเราก็เลยเริ่มพัฒนาเป็นเป็นงานชิ้นส่วนต่างๆที่เกี่ยวอุตสาหกรรมไม่ว่าอุตสาหกรรมจากกรมเกษตรอุตสาหกรรมยานยนต์
ค่ะ ค่ะ
นะครับอุตสาหกรรมตู้ไฟฟ้าตู้สื่อสาร
ค่ะ
นะครับรวมจนปัจจุบันนี้เราได้ ข้ามเข้าไปสู่ผลิตภัณฑ์เฟอร์นิเจอร์โลหะ
อืม
นะครับที่ที่ผลิตจากประเทศไทยและส่งออกไปสู่สหรัฐอเมริกานะครับนี่โดยภาพรวมจนโดยสรุปแล้วว่าปัจจุบันนี้เรามีสินค้าด้วยกันทั้งหมดหกกลุ่มด้วยกันนะครับ
ค่ะ อืมค่ะ
หนึ่งก็คือกลุ่มรางและท่อร้อยสายไฟอันนี้ก็ยังยังเป็น
ค่ะ
เป็นยอดขายที่เยอะอยู่ของเราสำหรับผู้ประกอบการเกี่ยวเรื่องเรื่องตึกสูงอาคารโรงงานทั้งหลายรถไฟฟ้าแต่ละสีแต่ละสายนะครับอันที่สองคือพวกกลุ่มตู้โลหะทั้งหลายสมัยก่อนเรามีตู้โลหะเฉพาะตู้ไฟฟ้าตู้สื่อสารอันนี้ก็เริ่มเข้าสู่ตู้โลหะที่ใช้ในในครัวเรือนหรือเกี่ยวข้องกับตู้โลหะเกี่ยวเฟอร์นิเจอร์มากขึ้นนะครับ
ค่ะ ค่ะ
อันที่สามคือ ตู้โลหะที่มีอุปกรณ์ไฟฟ้าและสื่อสารอยู่ภายในหรือเราที่เรียกว่าพวกตู้สวิตช์บอร์ดหรือ panel board นั่นเองนะครับ
ค่ะ
อันที่สี่คือแน่นอนนะครับเมืองไทยเราก็เป็นฐานผลิตแห่งหนึ่ง ที่ผลิตสินค้าเครื่องจักรกลส่งออกต่างประเทศดังนั้นก็ต้องมีโครงเครื่องจักรโครงชิ้นส่วนก็ต้องมีงานเชื่อมประกอบที่ต้องการความแม่นยำเราก็จึงมีแผนกผลิตงานเชื่อมประกอบที่มีความแม่นยำสูงเพื่อเป็นสินค้าเราอีกตัวหนึ่ง
ค่ะ
และตัวที่ห้านั่นเองนะครับที่ในช่วงตั้งแต่ก่อนโควิดต้นมาแล้วก็เติบโตมาเรื่อยๆคือกลุ่มชิ้นส่วนเครื่องมือเครื่องจักรกลรวมทั้งงานเฟอร์นิเจอร์โลหะด้วยอันนี้ก็มียอดผลิตขึ้นมาก็ก็ไล่ขึ้นมาแซงขาย
ค่ะ
กับยอดในประเทศพอสมควรทีเดียวนะครับ
ค่ะ
และกลุ่มสุดท้ายคือแทนที่เราจะขายเป็นผลิตภัณฑ์สำเร็จรูปเราขายเป็นชิ้นส่วนด้วยก็คืองานชิ้นส่วนต่างๆไม่ว่างานเชื่อมประกอบงาน
ค่ะ
machining หรืองานงาน stamping สิ่งต่างๆเหล่านี้ก็เลยหล่อเลี้ยงบริษัทให้เราเจริญเติบโตออกมาจนปัจจุบันนี้เราจึงจำแนกเป็นลูกค้าเป็นสองภาคส่วน กลุ่มงานขายผู้รับเหมา
อืม
ก็มีสัดส่วนอยู่ประมาณสักปัจจุบันประมาณสัก สี่สิบห้าถึงสี่สิบแปดเปอร์เซ็นต์
ค่ะ
และกลุ่ม บี ทู บี ก็อยู่ประมาณสัก ห้าสิบสองถึงห้าสิบห้าเปอร์เซ็นต์ โดยภาพรวมนะครับอันนี้คือบางกอกชีทเม็ททัลจำกัดมหาชนนั่นเองนะครับ
ค่ะ อืมค่ะโอเคอาจารย์ขาในช่วงที่เหลืออีกประมาณสี่เดือนสุดท้ายเรามีแผนจะมุ่งเน้นไปกลุ่มไหนยังไงบ้างคะอาจารย์
คือแน่นอนครับในกลุ่มงานขายผู้รับเหมาเนี่ยนะครับก็ยังเป็น เป็น สินค้าหลักของเราตัวหนึ่งแล้วช่วงนี้เนี่ยหลังจากที่เราเราชะลอมาจากต้นปีนะครับมาปลายปีตอนนี้ทำแทบไม่ทันแล้วเพราะทุกคนก็อยากจะปิดงานทุกคนก็อยากจะเอาเอาเอาชิ้นส่วนเข้านะครับเอาไอไออุปกรณ์ต่างๆไปติดตั้งประกอบตอนนี้ก็อุตลุดดังนั้นแผนของเราในการประมาณการยอดขายของกลุ่มกลุ่ม
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
contractor เนี่ยก็อยู่ที่ ห้าหกร้อย ล้านก็ยังแผนเดิมอยู่นะ
อืม
ครับเพียงแต่เราต้องปรับตัวยังไงที่ทำให้ลูกค้าเราเราเขาเขาสามารถ happy กับการที่เรียกเข้ามาพร้อมๆกันเช่นนี้นั่นเองนะครับ
อืมค่ะค่ะ
ครับ
อือฮึอือฮึเอ่อในแง่ของตัวตัวกลุ่มลูกค้าตอนนี้ลูกค้าเริ่มมีออเดอร์เข้ามาเยอะขึ้นแล้วใช่ไหมคะอาจารย์
คือคือส่วนหนึ่งเป็นลูกค้าที่ที่ที่มีออเดอร์มาแล้วตั้งแต่ต้นปีตั้งแต่ปลายปีที่แล้วนะครับ
อืมค่ะค่ะ
แล้วก็ก็เรียกเข้ามาตลอดแต่ก็มีการชะลอบ้างนะครับแต่คราวนี้มามาเร่งเอาตอนนี้แล้วนะครับเป็นต้นเช่นงานใหญ่ๆอย่างไม่ว่ากลุ่มวันแบงคอกนะครับหรืองานโรงแรมดุสิตที่กำลังกำลังต้องเรียกเรียก
ค่ะ
product เข้าไปติดตั้งนะครับนี่ก็ก็เร่งผลิตกันอยู่นะครับนอกเหนือจากนี้ก็ยังมีมีกลุ่มลูกค้าที่ที่มาเจรจาตอนหลังมาเรียกซื้อตอนหลังนี่ก็พอสมควรเพราะว่าทุกคนก็มีความรู้สึกว่าก็น่าจะดีขึ้นจากที่เราได้มีรัฐบาลใหม่แล้วนะครับเพราะงั้น
ค่ะ ค่ะ อืม ค่ะค่ะ
งานสิ่งสินค้ากลุ่มนี้ก็จะไปรองรับงานงานพวก infrastructure ทั้งหลายนั่นเองนะครับอันนี้ก็จึงไม่มีความหนักอกหนักใจอะไรกับกับกับไอ้สินค้ากลุ่มนี้นะครับ
อืมค่ะค่ะเอ่อในแง่ของกำลังการผลิตล่ะคะอาจารย์หลังจากที่มีออเดอร์เข้ามาเยอะแล้วเดี๋ยวหลังจากนี้ก็ต้องเยอะอีกอะเนาะเพราะว่ามันเริ่มเห็นโครงการเยอะขึ้นปัจจุบันเรามีกำลังการผลิตเท่าไหร่แล้วก็จะเพียงพอต่อเอ่อคำสั่งซื้อที่มีเข้ามาหรือไม่คะ
กำลังผลิตของเราในในช่วงที่เป็นเกิดโควิดนะครับเราเองก็ไม่นิ่งนอนใจก็ได้มีการพัฒนาเครื่องมือเครื่องจักร
ค่ะ
เพื่อลดแรงงานคนเพื่อให้มีความสามารถในการผลิตมากขึ้นวันนี้กำลังผลิตที่เราผลิตเราตั้งประมาณการไว้ว่ายอดผลิตและจำหน่ายในปีนี้อยู่ที่
ค่ะ
หนึ่งพันหกร้อย ล้านนะครับ
ค่ะค่ะ
ก็ณตอนนี้เนี่ยตัวเลขเราคิดว่าน่าจะไปสู่ที่เราตั้งเป้าหมายไว้
อืม
ดังนั้นดังนั้นกำลังผลิตเราเองมักจะต้องประมาณการไว้ให้สูงกว่ายอดที่เราผลิตและจำหน่ายให้ได้อย่างเช่น
ค่ะ
หนึ่งพันหกร้อย เนี่ยเราก็ต้องควรจะมีกำลังผลิตให้แตะ สองพัน ให้ได้นั้นโดยภาพรวมก็คือเรายังมียังมีรูมให้เล่นอีกพอสมควรในเรื่องการผลิตไม่ว่าในการที่จะต้องมีจะมีเครื่องจักรผลิตเพิ่มขึ้นตลอดจนเราอาจจะปรับระบบการทำงานใหม่มีการหมุนรอบหมุนกะกันใหม่
ค่ะ อืม
นะครับและสำคัญคือโรงงานแห่งใหม่ที่เป็นฟรีโซนเราก็อนุญาตหนึ่งแปดห้าก็ออกมาแล้วก็กำลังจะเริ่มในเร็วๆวันนี้นั่นเองนะครับดังนั้นการผลิตอาจจะเบิ้ลเป็นเท่าตัวก็ว่าได้นะครับ
ค่ะ อืมค่ะค่ะพูดถึงเรื่องฟรีโซนค่ะอาจารย์ตอนนี้เอ่อเราได้เราได้ใบอนุญาตมาเรียบร้อยแล้วเนาะ
ครับเรียบร้อยแล้วครับ
ค่ะเราจะเริ่มผลิตเมื่อไหร่ตอนไหนยังไงแล้วสินค้าที่จะผลิตคือสินค้าไหนคะ
เราตั้งเป้าไว้ว่าเราจะเริ่มผลิตต้นตุลานี้หรือปลายกันยานี้ไม่กี่วันข้างหน้านี้แล้วนะครับตอนนี้เราเริ่มติดตั้งเครื่องจักรให้เรียบร้อยนะครับสินค้าชุดแรกที่เราเน้นหนักที่จะผลิตนั่นก็คือกลุ่มงานเฟอร์นิเจอร์โลหะที่ส่งออกไปยังสหรัฐอเมริกานั่นเองนะครับเราก็หวังว่าใช้สิทธิพิเศษทางด้านเขตปลอดภาษีนะครับเพื่อที่จะ
ค่ะค่ะ ค่ะ ค่ะ
control เรื่องต้นทุนการผลิตเพื่อแข่งขันกับโรงงานประเทศในกลุ่มอาเซียนและเอเชียตะวันออกเรานะครับไม่ว่าต้องแข่งกับจีนเองซึ่งเขาก็โดนกำแพงภาษีแข่งกับไต้หวันเวียดนามมาเลอินเดียนะครับอย่างนี้เป็นต้น ตรงนี้นั่นเองเราก็จึงจึงตั้งเป้าหมายว่าสินค้ากลุ่มส่งออกเนี่ยคงเน้นมาผลิตที่ฟรีโซนเป็นหลักนะครับแต่คงไม่ใช่เฉพาะกลุ่มงานเฟอร์นิเจอร์โลหะมันยังมีงานอื่นที่เราเราวางแผนที่จะผลิตในเร็วๆวันนี้ด้วยนะครับ
อืมค่ะค่ะโอเคเอ่อในแง่ของทิศทาง คิว สาม เนี่ยค่ะเป็นยังไงบ้างคะอาจารย์เพราะว่าเอ่อใน คิว สอง ที่ผ่านมาแล้วก็ยังมีตัวแดงอยู่บ้าง
อ่าครับตัวแดงก็เกิดจากอ่าก็ก็ยอมรับในความผิดพลาดทางเทคนิคนิดหน่อยในเรื่องของการบันทึกไอ้เรื่องวิปทั้งหลายนั่นเองนะครับใน Q นะเพราะงั้น
ค่ะ
คิว สาม เนี่ยน่าก็ก็จะจะดีขึ้นนะครับ คิว สี่ ดีขึ้นแน่นอนเพราะว่าอะไรเพราะว่าสินค้ากลุ่มที่ส่งมอบให้กับงานรับเหมาเนี่ยก็ตอนนี้เรียกอุตลุดเลยขณะเดียวกันงานส่งออกเราเพิ่มขึ้นมาวันหนึ่งตอนนี้เราต้องผลิตให้ได้ประมาณ
ค่ะ
สี่ถึงห้า ตู้คอนเทนเนอร์ต่อวัน นะครับเพราะว่ามันใกล้ปีใหม่คริสต์มาสก็เกิดโปรโมชั่นในในกลุ่มบริษัทลูกค้าเราที่สหรัฐอเมริกานั่นเองเพราะฉะนั้นอานิสงส์ตัวนี้ก็ย่อมทำให้ยอดขายในใน
ค่ะ
ในปีครึ่งปีหลังเนี่ยก็โตขึ้นมาอย่างอย่างถ้าเทียบปีแล้วอาจจะโตกว่าด้วย พอสมควรด้วยซ้ำไปนะครับ
อืม ค่ะโอเคแต่มองว่า คิว สาม น่าจะกลับมาดีแล้วใช่ไหมคะอาจารย์
ครับครับครับ
อืมค่ะโอเคขออนุญาตข้ามช็อตไปปีหน้าค่ะอาจารย์ปีหกเจ็ดนะคะเรามีเป้าหมายการเติบโตอย่างไรบ้างตอนนี้โอ้เริ่มเห็นรัฐบาลชัดแล้วเราจะมุ่งเน้นไปกลุ่มไหนยังไงบ้างคะ
ครับ แน่นอนนะครับเราเราตั้งเป้าว่าปีนี้ หนึ่งพันหกร้อย ใช่ไหมครับอ่าบี
ค่ะค่ะ
เอ็ม เองก็ตั้งเป้า อย่างที่มาต่อตั้งแต่เข้าตลาดมาคือโตปีละประมาณ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ถึง ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์
อืม ค่ะ
แน่นอนครับปีหน้าเราก็โตจาก หนึ่งพันหกร้อย ไปอีก ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ นะโดยประมาณการนะครับอันนี้ก็คือในส่วนที่ที่เราคิดว่าเรามีงานที่จะทำอยู่แล้วนะครับในส่วนที่งานเราต่อยอดตอนนี้อยู่ในช่วงที่เรากำลังวางแผนกำลังจะติดตั้งเครื่องจักรใหม่วันนี้ช่วงนี้ผมก็มาออนไลน์นอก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 ออฟฟิศนะครับมามายังบริษัททางบริษัทอมดะเขาอันนี้ขอโฆษณาเขาหน่อยมาคุยเรื่องเครื่องมือเครื่องจักรที่จะเพิ่มเติมเพื่อจะไปบิวยอดการผลิตในในปีหน้า อาจจะไม่ใช่ปีหน้าอาจจะตั้งเริ่มแต่ปลายปีนี้แล้วนะครับที่ยอดจะโตขึ้นมา ดังนั้นแผนการการประมาณการยอดผลิตและจำหน่ายปีหน้าก็อย่างที่ผมเรียนนะครับก็จะเซตแผนตามนี้ส่วนกลางปีถ้ามันมีอะไรขยับเพิ่มขึ้นเราคงไปปรับยอดกลางปีอีกครั้งหนึ่งนะครับ
อืม ค่ะค่ะเอ่อในแง่ของต้นทุนและคะอาจารย์ตอนนี้เป็นที่น่ากังวลหรือไม่อย่างไร
โดยบริภาพรวมเนี่ย สไตล์ของ บี เอ็ม เองเนี่ยผลิตเพื่อส่งออกแน่นอนนะครับเรื่องต้นการผลิตนี่สำคัญเพราะเราต้องแข่งขันกับเพื่อนบ้านโดยเฉพาะแข่งขันกับต้นทุนการผลิตของของเวียดนามของจีนนะครับหรือแม้มาเลเซียอินโดนีเซียฟิลิปปินส์รอบบ้านเพื่อเราและปัจจุบันมีอินเดียอีกนะครับแล้วเมืองไทยเราเองเนี่ยวัตถุดิบต่างๆเนี่ยมันก็เป็นวัตถุดิบที่ส่วนใหญ่จะมีกำแพงภาษีดังนั้นผลิตเพื่อส่งออกเนี่ย
ค่ะ ค่ะ
มันก็มีต้นทุนในการต้องขอคืนภาษีกันนะครับต้องใช้เวลาดังนั้นการจัดตั้งเขตฟรีโซนของ บี เอ็ม เองเนี่ยก็เพื่อมาแก้ปัญหาเรื่องวัตถุดิบเหล่านี้
อืม
ด้วยง่ายๆแล้วก็สามารถนำเข้าวัตถุดิบจากต่างประเทศเข้ามาผลิตดังนั้นด้วยความขีดความสามารถในการพัฒนาเครื่องมือเครื่องจักรของเราเองด้วยความสามารถของบุคลากรของคนไทยเราเองเราก็มั่นใจว่าสิ่งเหล่านี้ก็จะสามารถแข่งขันในเรื่องด้านต้นทุนได้นะครับ
ค่ะ อือฮึอือฮึเอ๊ะโรงงานฟรีโซนนี่จะช่วยลดต้นทุนให้เราได้มากน้อยขนาดไหนคะอาจารย์
เอาโดยโดยโดยภาพรวมทั่วๆไปเนี่ยเราอยู่ในเขตฟรีโซนเนี่ยเราก็ไม่ต้องมาขอคืนแวตนะครับเพราะว่าเราส่งออกไม่มีแวต
อืม ค่ะ
สองเรื่องการนำเข้าวัตถุดิบหลายตัวซึ่งมันมี เอ ดี ใช่ไหมครับเรานำเข้ามาในเขตฟรีโซนก็ไม่ต้องโดน เอ ดี ไม่ต้องมีภาษีนะครับดังนั้นเราก็ถ้าเราสามารถหาแหล่งวัตถุดิบจากต่างประเทศได้ราคาดีเท่าไหร่ ก็อานิสงส์ต่อเราดีเท่านั้นด้วยตัวนี้นั่นเองเมื่อต้นทุนเราลดลงแน่นอนเราก็สามารถไปขยับราคาให้ลูกค้าเราถูกใจในราคาที่เขาต้องการซื้อมากขึ้นก็หมายความว่าออเดอร์ก็จะเพิ่มมากขึ้นอาจจะเป็นเท่าตัวอันนี้เป็นสิ่งที่
ค่ะ
บี เอ็ม เองก็ต้องวางแผนว่าถ้าออเดอร์มันมากขึ้นมาเราจะรองรับได้อย่างไรนะครับเรารองรับไม่ได้ก็เสี่ยงที่เขาจะต้องหนีไปโรงงานเพื่อนบ้านของเรา
ค่ะ อืมอืม
นั้นอันนี้แผนการที่สำคัญนะครับไม่ว่าไม่ว่าทั้งด้านคุณภาพแล้วเนี่ยสิ่งสำคัญคือเรื่องกำลังการผลิตและราคาอันนี้สำคัญนั้นต้องควบคู่กันไปอันนี้เราก็มั่นใจว่าด้วยวิถีของ
ค่ะ
บี เอ็ม เราก็จะสามารถแก้ปัญหาตรงนี้ได้นะครับ
อืม ค่ะ โอเค สุดท้ายค่ะ อยากให้ทางอาจารย์ฝากอะไรถึงนักลงทุนหรือว่าคนที่อยากรู้จัก บี เอ็ม มากขึ้นค่ะ
ครับ บี เอ็ม เองก็เป็นบริษัทแปรรูปโลหะเพื่อผลิตป้อนเข้าสู่อุตสาหกรรมทุกประเภทจนปัจจุบันนี้เนี่ยลูกค้าเราส่วนใหญ่จะเรียก บี เอ็ม ว่า Factory Outlet นะครับเราหวังว่าโมเดลของ บี เอ็ม เองเนี่ยก็อาจจะมีโอกาสขยายไปยังผู้ประกอบการอื่นๆนะครับและตัว บี เอ็ม เองเองก็จะใช้โมเดลนี้ในการพัฒนาธุรกิจนะครับเพื่อต่อยอดไปสิ่งเหล่านี้ก็จะสร้างความมั่นใจให้กับนักลงทุนนะครับว่าการที่มาถือหุ้น บี เอ็ม แล้วเนี่ยอย่างน้อยท่านมีปันผลแน่นอนทุกปีนะครับอันนี้เป็นความมั่นอกมั่นใจเพียงแต่ว่าถ้าเราสามารถเป็นไปตามแผนเราก็หมายความว่ายอดผลิตจำหน่าย
อืม
บี เอ็ม จะก้าวกระโดดก็ยังผลผลประกอบการ ที่ดีขึ้นไปด้วยนะครับ
ค่ะ
อย่างนี้ก็ขอฝากนักลงทุนด้วยนะครับว่าเป็นบริษัทหนึ่งในดวงใจที่เราสามารถที่จะสร้างสร้าง ผลตอบแทนให้กับนักลงทุนได้แต่ถึงอย่างไรแล้วแต่วันนี้เราก็เห็นว่าเรามีรัฐบาลที่มา มาทำหน้าที่ใหม่แล้วในในเรื่องของความรู้สึกนึกคิดในเรื่องของแง่จิตวิทยาก็อาจจะส่งผลยังผู้ประกอบการอย่าง BM ก็ดีหรืออย่างทุกๆบริษัทก็ดีในทางบวกมากขึ้นก็ยังผลให้
ค่ะ
เราสามารถประสบความสำเร็จในสิ่งที่เราตั้งเป้าหมายไว้มากขึ้นเช่นเดียวกันนะครับและนักลงทุนเองก็อาจจะได้รับอานิสงส์นี้ด้วยเช่นเดียวกันนะครับ
ค่ะ อืมค่ะโอเคได้ค่ะอาจารย์วันนี้ขอบพระคุณอาจารย์มากๆนะคะที่ร่วมพูดคุยกับบอลในรายการวันนี้ขอบพระคุณค่ะ
ครับขอบคุณครับสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ